สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มเรานะคะก็มาประชุม PLC2 นะคะเรื่องโครงการของแต่ละโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมลสมหาค่ะ มาจากโรงเรียนทวิทาพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลีลดามาลีทองนะคะ จากโรงเรียนวัดอินทรวิหารค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสอนสิทธิ์กลิ่นใจครับ จากโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลิลทิพย์ แป้นสุขค่ะ จากโรงเรียนโฆสิตสโมสรค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาเขตคันจากโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากรู้นะคะว่าแต่ละโรงเรียนที่ได้ไปสังเกตเนี่ยแล้วก็มีโครงการของโรงเรียนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เชิญ
ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นโครงการของโรงเรียนวัดอินทรวิหารนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการของโรงเรียนวัดอินทรวิหารนะคะ ชื่อโครงการก็คือวันสำคัญของไทยนะคะ ก็วัตถุประสงค์นะคะหนึ่งก็เพื่อให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของวันสำคัญต่างๆสองนะคะเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียนสามเพื่อให้ชุมชนโรงเรียนวัดมีส่วนร่วมและถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของท้องถิ่นค่ะ ส่วนเป้าหมายของโครงการนะคะก็คือจัดกิจกรรมได้แก่กิจกรรมวันลอยกระทงที่โรงเรียนวัดอินทรวิหารและวัดอินทรวิหารนะคะเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียนจำนวน 87 คนครูบุคลากรและผู้ปกครองจำนวน 40 คนค่ะ ลักษณะของโครงการนะคะ รูปแบบเนี่ยเป็นโครงการจัดงานกับกิจกรรมนะคะ ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินการก็คือ ระยะเวลาเนี่ย1ปีการศึกษา 16 พฤษภาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 นะคะ ส่วนสถานที่ดำเนินการก็คือโรงเรียนวัดอินทรวิหารนะคะสำนักงานเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดอินทรวิหารเขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของกิจกรรมนะคะ ก็คือมีการให้นักเรียนเนี่ยทำกระทงจากเป็นขนมข้าวโพดนะคะ ให้นักเรียนทำกระทงเอง แล้วก็มีการจัดประกวดนะคะ แล้วก็กิจกรรมในวันลอยกระทงก็จะมีการแต่งชุดไทยเพื่ออนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยค่ะ วัดอินทรวิหารก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปครับก็จะเป็นโครงการจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ ก็คือโครงการทำบุญตักบาตรนั่นเองครับ สักครู่นะครับ ทำบุญตักบาตรของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ วัตถุประสงค์ครับ เพื่อธำรงส่งเสริมและสืบทอดพระพุทธศาสนาครับ 2ครับ เพื่อส่งเสริมและบำรุงพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมครับ 3ครับ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมคุณความดีของผู้ปฏิบัติครับ สำหรับเป้าหมายครับ 1. เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเพื่อให้ผู้เรียนได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ไว้ครับ 2. เพื่อให้นักเรียนในศาสนาอื่น ๆ ได้เห็นถึงวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ และยอมรับซึ่งความแตกต่างของแต่ละศาสนาอย่างมีคุณธรรม 3 ครับ เพื่อให้นักเรียนนำความรู้จากกิจกรรมที่ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคม และการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขครับ วิธีดำเนินงานครับ จะเรียนเชิญคณะครู ผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ และนิมนต์พระมาในช่วงเช้าของวันพฤหัส และให้คณะครู บุคลากร และนักเรียนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรและฟังพระให้พรพร้อมกันครับ สำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับครับ ข้อ 1 ครับ นักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และได้เล็งเห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงไว้ครับ ข้อ 2 นักเรียนมีความเคารพในสถาบันศาสนามากขึ้นครับ ข้อ 3 นักเรียนต่างศาสนาได้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวพุทธ และเข้าใจถึงความแตกต่างทางศาสนาครับ ข้อที่ 4 นักเรียนได้นำความรู้จากกิจกรรมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณครับ
โครงการส่งเสริมอนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ หรือว่ากิจกรรมชาวพุทธร่วมใจนะคะ เป็นกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ตัวชี้วัดของโครงการนะคะ มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมต่างๆ ได้รับการควบคุมดูแลให้เป็นไปตามครรลองธรรม ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ จึงสอดคล้องกับกลยุทธ์ของแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ภารกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิธีดำเนินการนะคะ 1. นำเสนอโครงการวัตถุประสงค์และรายละเอียดต่างๆ เพื่อขออนุมัติ 2. ประชุมคณะทำงานเพื่อดำเนินการตามแผนงานที่กำหนดไว้ 3. ปฏิบัติกิจกรรมตามแผนงานที่กำหนด 4. ประเมินตามเป้าหมายและตัวชี้วัดของโครงการ และสรุปผลดำเนินงานในการจัดทำ ส่วนการติดตามประเมินผลนะคะ 1. นักเรียนสามารถอนุรักษ์ประเพณีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเรียนรู้พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างโรงเรียนชุมชนและผู้ปกครองนะคะ ส่วนวิธีการติดตามและประเมินผลนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็จะใช้แบบสอบถามความพึงพอใจในการประเมินนะคะ ส่วนผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนิกชนได้อย่างถูกต้ และนักเรียนมีส่วนร่วมส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน ชุมชนและผู้ปกครองค่ะ ก็ โครงการที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นของโรงเรียนโฆสิตสโมสรนะคะ โครงการที่ได้เข้าร่วมนะคะ มีประเพณีลอยกระทง แล้วก็ธรรมศึกษา แล้วก็หนังสั้นคุณธรรมนะคะ และวันนี้นะคะที่เอามายกตัวอย่างนะคะ เป็นของประเพณีลอยกระทงค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ลักษณะของแผนงานโครงการนะคะ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เกิดกระบวนการความคิดสร้างสรรค์นะคะ 2. เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีส่วนร่วมและเข้าใจถึงประเพณีลอยกระทงค่ะ 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ ผลการดำเนินโครงการนะคะ 1. ให้นักเรียนนะคะ มีส่วนร่วมของประเพณี วัฒนธรรม และเข้าใจถึงประเพณีลอยกระทงมากขึ้นค่ะ 2. นะคะ นักเรียนนะคะ สนุกกับกิจกรรม การจัดทำกระทงด้วยวัสดุธรรมชาตินะคะ โดยให้นักเรียนได้มาทำร่วมกันค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นรูปภาพที่ทำกิจกรรมนะคะ จะเห็นนะคะว่ารูปกิจกรรมนะคะ มีการเอากระทงไปวัดด้วยนะคะ กระทงนี้นะคะได้ทำขึ้นเพื่อที่จะเอาไปถวายวัดนะคะ
เป็นโรงเรียนทวีทานะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือโครงการของโรงเรียนทวีทานะคะ ใช้ในชื่อทวีทาศาสนาสัมพันธ์ค่ะ โครงการนะคะ ส่งเสริมคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามหลักสูตร ลักษณะงานกิจกรรม หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ นายนพดลมูลผลค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามหลักสูตร เป้าหมายเชิงปริมาณนะคะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า85%ค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามสถานที่ศึกษากำหนด กิจกรรมตามขั้นตอนวิธีการนะคะ กิจกรรมนะคะ มีขั้นวางแผน ขั้นปฏิบัติ ขั้นดำเนินงานให้เหมาะสมนะคะ ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ตั้งแต่พฤษภาถึงมีนาคมนะคะ หรือตลอดปีการศึกษาค่ะ กิจกรรมทวีทาสานสัมพันธ์ สถานที่โรงเรียนทวีทารักระยะเวลาคือตลอดปีการศึกษานะคะ ตัวชี้วัดความสำเร็จ กิจกรรมทวีทาสาธารณสัมพันธ์ ประเมินคุณภาพนะคะ 1 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า 80% ร้อยละ 80 ของผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด บันทึกการเข้าร่วมกิจกรรม ประเมินคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด และนี่คือรูปกิจกรรมค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ค่ะ และหลังจากที่ได้ฟังเกี่ยวกับโครงการที่แต่ละโรงเรียนไปนำเสนอมานะคะ ก็ได้รู้ว่าแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนและคุณครูบุคลากรในโรงเรียนค่ะสำหรับพวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ